ตาก็เปียก
สวัสดีจ้า คุณยายมณี กินข้าวยังบ่ทันได้ส่งอันคลิปยายให้ลูกชายหลาเบิ่งเลยนี่ ตอนแลงแล้วนี่
อืม
ตอนแลงแล้วเดี๋ยวส่งให้บ่าวมาดเบิ่งเลยยายกินข้าวดีๆ กินข้าวเอ้ยคำใหญ่คัก แซ่บคักเลยมื้อเว็นบ่กิน กินอยู่วังเว็นกินแต่ว่าบ่ายๆมาเอาให้กินบ่กินค่ำๆนมก็สองกล่องไปแล้ว
ตาแฉะ เออตาเป็นกี่ตา
นมก็สองกล่อง
ย่า ย่าหยดตาเทียมมาแล้วค่อยยามันเสีย
อืมบ่ต้องใส่แล้วบ่ต้องใส่
อืมเขาแหงให้เปิดแล้วเขาบ่ให้ใส่
มันโดน อืม
เอาเอามือออกค่ะ
กินข้าวอย่างอร่อยเลย โอ้โฮ แป๊บเดียวก็อิ่มแล้วคำบักเริ่มเทิ่มเนาะยาย
บ่มีผลไม้มื้อนี้
บักหุ่งก็บ่ได้ผานเดะ
ผ่านอยู่แต่บ่ได้เอามาให้กิน
เอามาให้เลากินติสิได้หวานหวาน
อืม
หวานหวานเลาก็สิกินได้หลาย เนาะคุณยายว่ามื้อเว็นก็ได้กินกับบักแตงตั่ว บักแตงอันนี้หนึ่ง เปียงหนึ่งเลยให้เลากินกับข้าวเลากินเองเลาซ้ำอีกต่างหาก เนาะยาย อย่างกินได้อย่างหลายเนาะยาย ได้อย่างหลายแต่ว่ามื้อนี้หมดมื้อยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปยายเลย ก็เลยถ่ายซะหน่อยค่ำๆนี่เนาะยายเนาะ แม็กเลขหมดมื้อก็บ่ทันแล้วอยู่เนาะคุณยาย เมื่อยแล้วสินอนแล้วแหละ ถ่ายคลิปยายแล้วก็นอนแล้วเนาะยายเนาะ ถ่ายคลิปยายแล้วก็จะนอน เออ เรากินบ่ต้องคำใหญ่ปานใดก็ได้ได้ค่อยๆกินคำใหญ่อย่าแล้ว เออ หวาน เรากินได้แหละกับข้าวน่ะเฒ่า บางเว็นก็ได้กินกับบักแตงตั่ว กินข้าวซื่อๆแล้วบ่แซ่บแล้ว อืม หวานๆก็กลืนง่ายตั่ว คนเฒ่า หมอกับยายน้อยก็กิน เพิ่นก็กินกับบักแตงของเพิ่น ก็นั่งกินสองคน ยายมีก็บ่กิน
ยังมีบ่กินข้าว
บ่ค่อยกินข้าว แต่คนเป็นโรคเบาหวาน โอ๊ย
ขี้ตาคือหลายแต่ว่าฝุ่นบ่ฝุ่น พี เอ็ม มันมาในอากาศยายน้อยมาใส่บาตรบ่คือได้
อืม มื้ออื่นป้าก็เลาก็สิมาใส่บาตรยายน้อยก็สิมาเบิ่งยาย
อืมอ่ะ อ้าให้อ้าปากหอดถอยจุดเอ้า
<laughs> มื้ออื่นเขาสิไปตลาดกับแจมนี่เขาสิมาแต่เช้า โอ๊ย เป็นจั่งใดดอกว่าขายเลขอืดๆอาดๆแบบนี้ โอ๊ย โอ๊ย เมื่อยง่วงนอน นอนแบบใดดอกนอน นอนแต่วัน
นอนก็นอนจนว่า
นอนดีหั้นยังเมื่อยอยู่ ยังอยากนอน อยากหลับอยากนอน
เนี่ยตัดไอ้นี่เอาหวีหวีขึ้นตัดขึ้นอีกมันเกรียน อ่า
<coughs> ผมเพิ่นนบอยู่เว้ยผมเพิ่นนบอยู่
เออนั่นแหละมันเป็นอ่า
นบมาหากันนะจะได้นั่นเองกระหม่อมเพิ่นนี่เอง
อืม
นักตอนนี้กระหม่อมเพิ่นเนาะยายเนาะ ยาก็ยังไม่ได้
ยายไล่ก็สิมาแล้ววันจันทร์เขาว่าเขานัดวันจันทร์
โอ้เขานัด เขานัด
ธกส ไอ้ไอ้ไอ้ผู้ใหญ่
เขานัด
ว่าธกสโทรมาว่าไปวันจันทร์ผู้ผู้ช่วยผู้จัดการเขาเวรวันจันทร์พะนะ
โอ้ไปวันจันทร์ได้แล้วก็สิไปเฮ็ดเลย
อืมเพราะว่าวันจันทร์ผู้จัดการเขาน่าสิไปญี่ปุ่นเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นเราเรารักษาการนะเรารักษาการเราอำนาจอยู่ที่เรามันตัดสินใจง่ายแล้วว่า ไอ้ในไอ้ รองนะ
มาก็ดีคือกันแหละเลาอยากมา มาเล่นบ้านแหน่ พอดีตั่วมาอันนี้พระเพิ่นยังบ่ทันอันนั้น
อืม
เพิ่นได้มาทำบุญเนี่ยเพิ่นเป็นคนมักทำบุญทำทาน
เออคันมาก็มาวันอาทิตย์อ่ะ
ต้อนรับแขก ต้อนรับแขก
วันอาทิตย์บ่ทันแล้วต้องวันเสาร์
คนค่า คือว่าวันเสาร์
วันอาทิตย์ เอาวันอาทิตย์เพิ่นยี่สิบสามเพิ่นก็
เพิ่น เพิ่นแล้วบ่
ตอนเช้าเออเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะวันที่ยี่สิบสามวันอาทิตย์อืม
แล้ววันอาทิตย์น่ะ วันอาทิตย์ใด อาทิตย์นี้น่ะ
ก็อาทิตย์สิฮอดนี่แหละเนาะยี่สิบสาม
โอ้เพิ่นสิมาวันจันทร์หน้าพู้นน่ะ
วันจันทร์ยี่สิบสี่นี่แหละเขาว่าหากเพิ่นเขาสิมามื้อใดยายไลคันมา
อ๋อ อืม คันรู้ว่ามีทำบุญเลาก็สิมาไวก่อนล่วงหน้าอยู่ดอก เลาคนมักทำบุญทำกุศล
เพิ่นมาวันเสาร์นี่วันเสาร์สิมีผ้าป่าที่เราประกาศน่ะ
อืม วันเสาร์สิมีผ้าป่าวันที่ยี่สิบสามแม่นแม่น
อืม อืม ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองบ่ผ้าป่า
อืม
วันที่ยี่สิบมื้ออื่นเนาะยี่สิบเอ็ดวันศุกร์เนาะ
อืม
ยี่สิบสองวันเสาร์ โอ้ย
จักหน่อยงานบุญแล้วนี่ก็เงียบติบัดนี้
เงียบแล้วเนาะ
หมอเพิ่นก็อาจสิไปปริวาสหม้องอื่น
บ้านอื่น
<laughs>
เพิ่นก็ไปเรื่อยเรื่อยแหละเขามาช่วยเพิ่น เพิ่นก็ไปช่วยเพิ่นคือกัน โอ้ย อั่น แม่ขาวเพิ่นก็ หลายอยู่เดะ บ้านเราหลายอยู่เดะ
เฮานับเบิ่งก็ยี่สิบมื้อเช้าเพิ่นตอนเดินจงกรมอะแต่เพิ่นเดินครบบ่บ่รู้เลยนับเห็นยี่สิบสี่คน
ครบแหละ ครบแหละ หม่อมก็ว่าอยู่ บัดนี้ก็หม่อมก็หลายอยู่ หม่อมใหญ่และครูบาอีก ครูบาอันนั้นเพิ่นอีกก็หลายอยู่
พระอาจารย์กำ
ทำบุญใหญ่อยู่ อาจารย์กำ พระลูกกำ แม่ขาว โอ้ เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่น ดีของเพิ่นแหละ พระอาจารย์สวง บ่ได้ถ่ายรูปพญานงพญานาค อั่น ป้าน้อยว่าบ่ถ่ายพญานาคให้หมู่เพิ่นเห็นแหน่ เพิ่นสิได้
เพื่อ
มา <laughs> เที่ยวชม
อืม
วัดบ้านขาคีมน่ะพู้นน่ะ ยายมณีเขาก็ให้ อั่น ฟังธะ ฟังธรรมะธัมโมให้ไหว้ก็บ่รู้ไหว้
อืม
บ่รู้หยังเลยคุณยายมณี ว่า
บ่ฮอดไหว้เนาะแต่ก่อนเนาะเขาบอกไปวัดดีดี
ว่าอืม แม่ใหญ่ตะลุงสมัยอยู่บ้านโนนสัน พระเทศน์อยู่ในวิทยุเลาก็ไหว้เดะ แม่ใหญ่ตะลุงเลาไป
นี่ยายมานี่ตอนก่อนเลาสิหลงนี่เลาก็ไหว้พระในวิทยุนะ
จำศีลบ่ได้ อืม
อืม
แล้วนี่เลาหลงไปเลย
แต่ว่าหลงนี่เดะบ่เฮ็ดเลย
หลงแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเดะเนาะยายเนาะ แบบลืมแบบ แล้วก็สิพังผ่านไปเลยนะเนาะ
ว่างเปล่า
ว่างเปล่าจิตเลาว่างเปล่าเลย สมาธิ บ่มีเลยนะยาย อยู่ดีมีแรง
ว่างเปล่าเลย
แต่มีว่างเปล่า มีแล้วบ่มีหนักอิหยังแล้วเลา ว่างซุอย่างซุแนว บ่หลง บ่ได้ยึดติดอิหยังเลย อู๊ย อยู่ม่วนอยู่งันเนาะยาย แบบบ่ต้องคิดอิหยังมากมาย มีกินก็กิน บ่มีกินก็กิน
เอ๊ะเราเราเราขนาดนี้นี่คันพาเราไปที่ดินนี่เลาสิรู้เขาให้เฮ็ดบ่วะโอ้อาม่าก็เฮ็ดบ่ได้อีกมันอยู่ประกันสังคมอยู่
บ่ทันได้ดอก
อืมเพราะว่ามันบ่มีบัตร
บ่เป็นหยังเลาก็อยู่มีชีวิตอยู่ก็ยังคือมีอันนั้นอยู่แล้ว
อืม
บ่เป็นหยังบ่ต้องไปดอก ที่ดงที่ดินน่ะ มันสิไปไสนาก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันอยู่คือเก่าเนาะยายเนาะ แม่นบ่คุณยายจ๋า คุณยาย เมื่อไหร่จะจำลูกเต้าได้สักทีนะคุณยาย
บางมื้อว่าอาว่า
เออ ก็พอดีใจแหน่คือเพิ่นสิจำได้ว่าติ
เออจั่งคิดได้เออ เออจำได้หั้นบ่รู้คนบัดนี้รู้แต่ชื่อคนใดอาว่าก็บ่รู้อีกคนใดมีนาก็บ่รู้อีกรู้แต่ว่าชื่อฮะขนาดเรายังบ่รู้เนาะเด็กคำตาบ่รู้
เออ เออ แต่ว่าหมา เห่าหมากัดกันรู้ร้ายหมาอยู่เดะ
อืม
หมาจั่งใดยังแต่กัดแต่กันแท้ว่าซั้น บัดจั่งใดยังจำคนบ่ได้
เออ
บัดหมาคือรู้หมาบัดนี้ รู้หมาจั่เนาะยาย จำหมาได้อยู่บ่ยาย ว้า หมาเพิ่นจำได้ บัดลูกเจ้าของจำบ่ได้ คุณยายนี่ก็แปลกแปลก
หลานไปไสมื้อนี้หลานไปไสหือหลานไปไส
บัดนี้ก็หมู่เราเฮ็ดหยังน้อ เพิ่นก็ถามอยู่ใดเว้ย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่ใดหั้นแต่ว่า
หลานไปไสมื้อนี้
อาว่ามีนาไปไสล่ะยาย หะ อาว่ามีนาไปไสล่ะ โอ๊ย บ่รู้เรื่องเลยเนาะคุณยายเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลก์กดแชร์ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า
มื้อ